DZ BT ศูนย์เก้า Super Brave Detonation นะครับเรียกได้ว่าเป็นบล็อกเสริมชุดที่ เก้า แล้วนะครับ ของ Cardfight Vanguard Format D Standard ครับเรียกได้ว่าบล็อกนี้คือมีสายใหม่น่าเล่นหลายสายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เป็น Encounter สายใหม่นะครับที่มาจากนิยายนะครับ และก็สายจากภาค Youthquake นั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่า deck ใหม่นะครับก็มีได้แก่มังกรมารอย่างซีบิลครับฮาลูลูครับแล้วก็รวมถึงกับเบิร์สกายรูเลอร์และก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก็คือ Nebula Knight Sirius หรือ Cereus นั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าสิ่งที่ hype ยิ่งกว่านะครับก็คือนี่เลยครับไอตัวหน้ากล่องนี่แหละครับที่บอกตามตรงว่า โอ้โหโคตรจ้ามากๆเลยครับก็คือ Encounter สอง สายใหม่นะครับที่มาใน format D Standard ครับตัวแรกนะครับก็คือธีมของหุ่นรบต่างมิตินะครับที่ช่วงบล็อกสามนะครับเจ้าไดยูชาก็ได้โผล่มาแล้วครับแต่ในรอบนี้บล็อกเก้าครับไม่ใช่เกรดไดยูชาครับแต่เป็นสุดยอดหุ่นรบต่างมิติไดไคเซอร์นั่นเองนะครับซึ่งเป็น unit clan Dimension Police นะครับที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีกับท่า Break Ride เตะการ์ดในตำนานนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับกิมมิคใหม่นะครับที่มาใน D Standard อย่าง D Legion อีกนั่นเองครับถือได้ว่าจ้าบมากๆครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ Clan Genesis อย่างสายสมบัติสวรรค์เองก็มี sub ใหม่ไม่แพ้กันครับก็คือบินว่าร่างเกรดสี่นั่นเองครับที่บอกได้เลยว่าโอ้โหอย่าง peak นะครับไม่ใครจะไปคิดหรอกครับว่ามันจะมานั่นเองนะครับเจ้า Plantina เอเซลนะครับร่างใหม่ของเจ้าบลอนเอเซลนะครับที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับการวนออเดอร์นั่นเองนะครับซึ่งบอกตามตรงได้เลยว่าโอ้โหเท่มากครับแต่เทคนี้แอบเบเบไปหน่อยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าบล็อกนี้ถือได้ว่าแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ sub สายใหม่แต่ละสายนี่ถือว่าแบบน่าเล่นสุดๆทุกสายเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ collab เองก็จะไม่แพ้กันครับเพราะว่า collab รอบนี้น่ะถือว่าแบบ peak มากๆครับเพราะเป็น collab แนวหุ่นยนต์ครับอย่างเจ้าแบรงเบรฟเวิร์นะครับที่ในรอบนี้มาใน nation ของบรันเกตนั่นเองครับและนอกเหนือจากนั้นครับเจ้าเบรฟเวิร์นะครับก็ยังมาในรูปแบบของกิมมิคอย่างดีลีเจียนด้วยเรียกได้ว่าแบบโอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะครับและก็ไม่ใช่แค่นั้นครับบล็อกนี้ก็ยังมี Secret Energy Rare ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้มาเป็นในธีมของตัวละครของทั้งทีม คิว โฟร์ และ เอ แอล โฟร์ นะครับประกอบด้วยไอจิไคมิสกิ คามุย เรน และก็อาสกานั่นเองนะครับที่บอกตามตรงเลยว่าโอ้โห สวยมากๆเลยนั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ Regalis Piece ใบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็น Regalis ที่เอามาเล่นกับ deck ที่มี clan icon นะครับและก็ยังมีลูกเล่นกับ deck Strike อีกต่างหากนั่นเองนะครับถือว่าโคตรเจ๋งโคตรเฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะครับแม่แน่นอนก็ผมเองก็เกริ่นมานานสักขนาดนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนั่นเองครับอย่างเพจไทย Bushiroad คลับนะครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้าบล็อก DZ BT ศูนย์เก้า บล็อกนี้มาให้เราเปิดรีวิวถลุงเกลือกันอีกเช่นเคยนั่นเองครับแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อกแวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นคำๆนะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับผมแม่ผมเกริ่นมาสักขนาดนี้ครับแน่นอนว่าผมเองก็อยากรู้แล้วสิครับว่าดวงเกลือของผมนะครับจะทำให้ผมนะครับเปิดได้มินาว่าเซกในรอบนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา unboxing บล็อกบล็อกนี้กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง Unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่ารอบนี้ก็ลองปรับมุมกล้องใหม่นิดนึงนะครับก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะสวยหรือเปล่านั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าบล็อก DZ-BT ศูนย์ เก้า นะครับคนในวงการการรู้กันนะครับบล็อกนี้มาเป็นแค่บล็อกคั่นนะครับก็คือเป็นบล็อกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคอนิเมะแต่อย่างใดครับซึ่งแน่นอนว่าบล็อกนี้ก็เหมือนกับเป็น fan service มากกว่านะครับสำหรับใครที่ติดตามการ์ดไฟแวนการ์ดในช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง comic นิยายนะครับหรือในส่วนของ Encounter gen เก่าๆต่างๆนั่นเองครับที่เป็น gen ของภาค Original Series เป็นต้นไปนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนั่นเองครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนสินค้า Official นะครับให้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับและรวมกับของรางวัลนะครับแล้วก็งานแข่งจับจ้าบต่อไปนั่นเองนะครับก็คืออย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยนั่นเองนะครับคือรอบนี้ผมเองก็ต้องพูดก่อนเลยครับเพราะว่าแม่ติดทับท่านไดไคเซอร์กันตรงๆอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับมีที่ติดตั้งเยอะแยะติดตรงนี้ก็ได้ติดตรงนั้นก็ได้นี่ติดทับหน้าเลยครับโอ้โหซึ่งแน่นอนครับว่าหน้ากล่องนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือเจ้าไดไคเซอร์นะครับกับมิเนว่าร่างเกรดสี่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามิเนว่าตัวนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีครับเพราะว่ามิเนว่าตัวนี้ก็เป็นมิเนว่าจากภาค จี แซด นั่นเองนะครับผมส่วนแน่นอนว่าโลโก้นะครับก็จะอ้างอิงเหมือนกับตอน DZ-BT ศูนย์ สาม นะครับชื่อก็จะออกแนวเบียวๆคล้ายๆกับอนิเมะแนว super robot นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าบล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกเสริมของ Nation Dragon Empire Dark State นะครับ Branch Gate Keter Sanctuary และก็ Stokia นั่นเองนะครับส่วนแน่นอนว่าด้านข้างก็เป็นกล่องแดงๆไม่มีอะไรนั่นเองครับส่วนด้านหลังครับเนี่ยโอ้โหโล่งโจ้งมาเลยครับปกตินะครับมันก็จะมีแบบพวก unit ของตัวคั่นใช่ไหมครับอย่างเช่นแบบซีบิลเบิร์กสกายรูเลอร์อะไรพวกนี้แต่รอบนี้ไม่มีครับโล่งโจ้งนั่นเองนะครับก็แปลกตาดีเหมือนกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าบล็อกนี้จะให้อะไรเฟี้ยวๆกับเรามาบ้างนั่นเองนะครับผม อ่าแกะออกมาแล้วนั่นเองนะครับในที่สุดนะครับเราก็จะได้เห็นหน้าของไดไคเซอร์แบบชัดๆสักทีนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับ โอ้แน่นอนครับว่ารอบนี้นะครับก็จะเหมือนกับบล็อกหลักทั่วไปเลยครับก็คือจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบหก ซองด้วยกันนั่นเองนะครับ packaging ซองรอบนี้ครับถือว่าแบบสวยมากๆนะครับแต่สีมันแอบจะดูซีดๆหน่อยนั่นเองนะครับแต่นอกว่าด้านข้างไดไคเซอร์นะครับด้านขวาก็เป็นมิเนว่าเหมือนกันนั่นเองถือว่าสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ได้ครับท่านผู้ชมเพิ่มกันไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะซองทั้งหมด สิบหก ซองกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับแต่ว่าขอละอย่าเกลือเหมือนที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วนี่คือแบบเกลือหนักมากจนแทบจะร้องไห้เลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในบล็อกนี้กันเลยแล้วกันนะครับแน่นอนว่าเหยิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ซองที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับแน่นอนว่าผมจะเริ่มจากการที่ ไม่เก็บก่อนแล้วกันจะได้รู้นะครับว่าเราต้องเก็บกลับกี่ใบนั่นเองนะครับฟึบ อ่าตัวแรกครับเป็น ซับคีเทอร์นั่นเองนะครับเป็น common เฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เหมือนกันครับบรันเกต common เฉยๆตัวเริ่มนะครับของฮารุลูครับเป็นติดแฮปปี้ทอยนั่นเองนะครับแล้วก็ ออเดอร์หัว R ของ ซี บี นั่นเองนะครับออเดอร์นี้จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะว่า ride line เกรดหนึ่งก็ search มาเลยนั่นเองนะครับไม่มีนี่ก็คือแบบ hard mode หน่อยนั่นเองนะครับฟึบแล้วก็นี่ครับ sub ของแบงค์เบรฟเวิร์นั่นเองนะครับเป็น common นะครับแล้วก็อู้ triple R ใบแรกแตกแล้วครับแต่ว่าแบบเป็นใบที่ผมไม่อยากให้แตกเท่าไหร่ครับกับเนบูล่าไนครับเรียกว่าก็แน่นอนว่าการ์ดใบนี้ก็เป็น deck ของตัวละครใน Youthquake นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันมังงะที่วาดโดยชิลลี่นั่นเองครับแล้วก็เป็นหนึ่งสายครับที่เล่นยากมากๆครับในบล็อกนี้นะครับแล้วก็ใบต่อมาครับเป็น common นั่นเองครับอ๋อแสดงว่าเก็บกับหนึ่งใบนั่นเองนะครับเก็บกับ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับเก็บกับใบหนึ่งฟึบอ่าเป็น ride line เกรดหนึ่งฮารุลูครับแล้วก็เป็น common นะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นี้บรันเกตนะครับเฉยๆไม่มีอะไรแล้วก็ ride line เกรดหนึ่งของซีบิลเป็นเจ้าสเปรอตนะครับคู่หูของเจ้าซีบิลนั่นเองนะครับแล้วหัว R ครับไม่มีอะไรหัว R อีกแล้วแล้วก็อู้ เอฟ อาร์ แตกแล้วครับเป็น sub ของ Dimension Robo นั่นเองนะครับโอ้โหเริ่มมาก็เกลือเลยเว้ย <laughs> เริ่มมานี่ก็คือฟอยล์แตกสองใบติดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น เอฟ อาร์ ด้วยเนี่ย เอฟ อาร์ นะครับ <laughs> โอ้มีการ์ดเป็นร้อยเป็นพันไม่ออกมาออก เอฟ อาร์ ในรอบนี้อย่างน้อยที่มัน R แตกแบบสามัญดีๆเด็ดๆหน่อยก็ได้นะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่าเก็บกับหนึ่งใบแล้วกันฟึบอ่าอันนี้เป็น base นะครับแน่นอนว่าเป็น base จากบล็อกสามครับแน่นอนว่าสำหรับสายหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ base มันต้อง reprint อยู่แล้วนั่นเองครับก็ reprint base มานั่นเองนะครับแล้วก็ common นะครับแล้วก็ในส่วนของ sub ของชีบิลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ common เป็นหัว R นะครับแล้วก็อันนี้คือตัว sub ของ Blank Brave World นั่นเองนะครับเป็นตัวเกรดสามนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น double R นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น double R นะครับที่เป็นจะเรียกว่า cycle ก็ได้นั่นเองครับเป็นการ์ดประเภทแบบต้องเล่นกับการ์ดชื่อเหมือนกับตัวเองนะครับเพื่อที่จะปัดให้มันเป็นตีสองขีนั่นเองนะครับฟอยแบบออกทีมากคือ <laughs> ไม่กะให้เราลุ้นเซกเลยมาชึบ ฟึบอ่าเป็น common นะครับ ride line เกรดหนึ่งนะครับของฮารุรุอันนี้น่าจะอาโกไซเลนหรือเปล่าอันนี้ ride line เกรดสองของเนบูล่าไนท์ครับ common Dark State อีกแล้วนั่นเองนะครับ common Penguin แล้วก็นี่ double R นะครับไอตัว sub อย่างที่ผมได้บอกไปครับทิ้งชื่อต่างบวกสองคีนะครับแล้วก็ sub ของชิลูเอตนั่นเองนะครับโอ้โห เฮลทอ เฮลทอเลยกู <laughs> คือแบบที่เปิดมานี่คือฟอยล์แตกทุกซองเลยนะแต่ละใบเนี่ย <laughs> เฮลทอมาเก็บกับหนึ่งใบครับแล้วก็ฟึบอ่าเป็น common นั่นเองนะครับเป็น Black Litter นะครับเฉยๆไม่เป็นไรนี่ก็ common อีกหนึ่งใบครับ common common บรันเกตนะครับแล้วก็ triple R นะครับรอบนี้แตกเป็น sub ของเบิร์กสกายรูเลอร์นั่นเองครับแต่ว่าเหมือนเบิร์กสกายรูเลอร์จะไม่ได้ใช้นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อันนี้เป็น sub ของเมลสตอมนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่ sub เมลสตอมไอตัวที่ต้องทิ้งหน้าเหมือนถึงจะปัดสองคีนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกว่าแบบออกสาม nation แล้วนะครับรอบนี้ฟึบอ่าเป็น common นะครับแล้วก็ common ของ Dark State นะครับแล้วก็ Dragon Empire สโตเคียนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหัวอาร์บรันเกตนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับเป็น sub ของหุ่นรบต่างมิติและนี่ก็คือ sub แบงเบรเวนส์นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นอู้ Triple R นะครับ อันนี้เป็น sub สามัญ Triple R นั่นเองครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปครับว่าบล็อกเนี้ยมี sub สามัญ Triple R ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับที่อัปเกรด skill มาเนี่ยครับ อย่างเช่นน้องคนนี้ครับที่เป็นของ Dark State นะครับจะอัปเกรด skill นะครับเป็นเวอร์ชันของกุนกุนรามนะครับผสมกับน้อง Flaming Pony นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกุนกุนราม สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหน่ารักมากครับ โอ้โห เรียกได้ว่า เด็ดมากๆเลยนั่นเองนะครับ เรียกว่าเปิดมา หก ซองนี่ฟอยล์แตกทุกใบครับ บอกเลยรอบนี้ มาเรามาดูซองที่ เจ็ด กันเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้เหมือนมีตำหนินิดนึงนะครับนี่เห็นปะ แต่ดีนะมันเป็น common นะครับ มา flip นะครับอ่าไลไลเกตสองชีบิลนะครับ แล้วก็ไลไลเกตหนึ่งชีบิลเกตศูนย์สกายรูเลอร์ครับ อันนี้ sub อันเดอร์โคฟนะครับ หัว R นะครับอ่าฮิวนะครับ อันนี้ฮิวของแบรนด์เบเวอร์สนะครับ แล้วก็ deck บันเกตใส่ได้นั่นเองนะครับ ถือแบบน่ารักมากครับ เรียกว่าบรันเกตมีฮิวน่ารักแบบนี้ได้อย่างไรกัน และสุดท้ายครับ โอ้โห เรียกว่าแบบ กี่กี่ nation แล้ววะ <laughs> ขาแค่เท้าแล้วครับอี sub ทิ้งบวกสองคีเนี่ย <laughs> ขอ triple R แบบสามัญดีๆได้ไหมเอาแบบ Dissection Angel อีกสักใบอะ Dissection Angel ใบที่ ห้า อย่างเงี้ยมาจ้า common นั่นเองนะครับ เป็น base นะครับ แล้วก็ common common sub Nebula Knight ครับ หัว R sub เอเซลนะครับ หัว R นะครับ sub ของ Nebula Knight แล้วก็อู้ Silver Rare นะครับ แตกแล้วครับ Silver Rare เราเป็น sub Nebula Knight นะครับที่เป็นตัว triple R นั่นเองนะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ ไม่แย่นั่นเองนะครับ แต่ว่าอยากได้ใบอื่นมากกว่าครับ <laughs> อยากได้ใบอื่นมากกว่าครับ มา ชุบอ่า อันนี้ sub Nebula Knight นะครับ common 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 นะครับ หัว R หัว R อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้คนแซวกันว่าเป็นกราบเท้าเวอร์ชันดาวเกตนะครับของสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็น draw trigger นะครับของ Blank Bravers นั่นเองนะครับ ก็เกลือนั่นเองครับอ่ะเอากราบเท้าเซนเจนมาก่อนแล้วกัน ก็น่าจะเหลือแค่โควต้า เอฟ อาร์ แล้วมั้ง ถ้าเกิดไม่ออก เอฟ อาร์ ก็เป็น เอฟ เอฟ อาร์ แล้วแหละมานะครับ เป็นไล่ๆกันหนึ่ง Sky Ruler ครับ ตัว common กระตุยนะครับ sub ฮารูลูนะครับ บอกตามตรงว่าตัวเนี้ยโคตรเก่งนะครับ เรียกได้ว่าเก่งเกินสเปค rarity มันมากเลยครับอารมณ์เหมือนกับสติกูน่าเลยนั่นเองครับ แต่ว่าการเป็นคือเทคของมันคือลงจากไหนก็ได้ครับ ถ้าเรามี order zone ของเล่นคือเราเด็กๆนะครับ ก็คือออเดอร์ของฮารูลูมันเปิด top สามหยิบอะไรก็ได้เข้า soul นั่นเองครับจากนั้นสับกองครับหรือด้วยความที่มันลงมาจากไหนก็ได้ครับ ลงมาจาก soul call จากมือนะครับ จับยัดจับยัดได้เลยนั่นเองครับโคตรเทพนะครับ แล้วก็ common อันนี้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับไล่ๆเกตหนึ่งเนบูล่าไนท์หัว R นะครับ เป็น normal order นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็มาบ็อกนะครับ แล้วก็อู้ เราได้พี่สมิธของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็น sub ของ Blank Bravers นั่นเองครับ เนี่ยดูครับฟอยล์เนี่ยโหเรียกว่า ฟอยล์ข้าวหลามตัดที่แบบไม่ได้เห็นมานานนะครับ โคตรสวยนะครับ โคตรสวย ฟึบอ่า เป็น sub เนบูล่าไนท์ครับ common นะครับ common common หัว R นะครับ หัว R อีกแล้ว แล้วก็ โอ้ย double R พวกนี้ไม่ต้องออกมาก็ได้ปะ ดูดู ตัวเดียวกันเป๊ะนะครับ แต่แค่ต่าง rarity นะครับซึมเลย โอ้ให้แบบ Dissection Angel ได้ไหม เอาแบบสามัญไปละหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบออกใบแบบนี้มาครับ อาหารความเกลือผมนี่ไม่เสื่อมคลายจริงๆครับ ผมพูดตรงๆเลย มาอ่ะเกรดหนึ่ง Sky Ruler ครับ common ครับ กระตุยอีกแล้วนะครับ common หัว R แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ อันนี้นะ sub ของ Steel Bane ป่ะ แล้วก็ Double R อ๋อจำผิดนะครับไอ้นี่เป็นแค่ Double R นะครับ ของ Nebula Knight นั่นเองนะครับ เรียกว่าแบบ Silver Rare ของเราเนี่ยออกทั้งแบบ Silver Rare กับออกทั้งแบบปกติครับ เฟี้ยวดิ เฟี้ยวมาก สุดยอดเก็บกับหนึ่งซอง มีตำหนิเหรอ อ๋อ ไม่ฝุ่น <laughs> ฝุ่นฝุ่นมาครับฟึบอ่า เป็นตัวเริ่มนะครับของ Nebula Knight ครับไล่ไล่เกรดหนึ่ง Nebula Knight ครับไล่ไล่เกรดสอง Sky Ruler ครับคอไคเซอร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเริ่มใหม่นะครับสำหรับ sub ไดไคเซอร์ครับ แล้วก็ออเดอร์ฮารูลูครับ ของเล่นของเหล่าเด็กๆนะครับ แล้วก็ sub แบงเบเวิลส์แล้วก็ double R นะครับโอ้โห เรียกว่าไม่ไอใบที่เราเปิดแบบของหรูเกลือๆนี่แม่งมาแบบทั้ง rarity ปกติ rarity ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วแล้วเรามาสู่ สาม ซองสุดท้ายครับ เรามาลุ้นแล้วกันนะครับว่า สาม ซองสุดท้ายนี้จะมอบ Dissection Angel ให้เราหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็มาเหลือโควต้า เอฟ ไอ กันนึงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมา แหกกลางเลยกัน เปิดจากอันตรงกลางเลยกันนะครับมาฟึบอ่า เป็นลายลาย Nebula Knight นะครับเซริอุสนะครับลายลายของ Sky Ruler คอไคเซอร์โอ้โห มาเดจาวูแล้ว อ๋อ ไม่เหมือนแล้ว ไม่เหมือนแล้ว ลายลายเกรดหนึ่ง common ธรรมดาครับ หัว R ครับ แล้วก็ sub ของชีบิลแล้วก็หูเป็น ออเดอร์นะครับ sub ของแบงเบรเวนส์นั่นเองนะครับออเดอร์เนี่ยสวยมากนะครับอะไร Text Force นะครับ เป็นออเดอร์ที่เก่งมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับสำหรับ sub ของ b r a v e n s นั่นเองนะครับสองซองสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เปิดเรียงลำดับเลยก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะครับปุ๊ชอ่าเป็นลายลายเกรดสองชีบิลครับ เกรดศูนย์ Sky Ruler ครับ เกรดหนึ่งครับ เกรดสามครับ หัว R ครับ หัว R อีกหนึ่งใบครับ แล้วก็โอ้ โอ้ โอ้ sub Sacrifice Glass นะครับ ไม่แล้วท้อ โอ้ยท้อเลย เรียกว่าแบบ เหมือนเขาส่งมาเหมือนรู้แล้วว่าแบบ เตรียมเกลือนะครับคุณทีม เตรียมเกลือได้เลยครับ มา เรามาดูซองสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับ ว่า จะให้อะไรกับเราบ้าง แต่ผมว่าน่าจะเป็น triple R แล้วแหละ มันเหลือแค่ triple R แล้วอะที่ว่าแบบออกน้อยนะครับ กว่าชาวบ้านนะครับ ก็น่าจะเป็น triple R แล้วแหละก็เรามาดูแล้วกันนะว่า triple R เราจะได้อะไรนะครับฟึบ อ่า เป็นลายลายเกรดหนึ่งครับ common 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 หัว R EXC แล้วก็โอ้ได้ไคเซอร์นั่นเองนะครับ ว้าว มันว้าว แต่ใจผมมันล้าว <laughs> แต่ว่าไดไคเซอร์นะครับก็จะมีกิมมิกอย่างที่ผมได้บอกไปครับ ก็คือ D Legion ครับ ซึ่งมันเป็น Legion นี่แหละ แต่ว่าเป็น Legion ที่ nerf หน่อยนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็น Legion ที่มันจะล็อกเลยครับว่าเราต้องเอาการ์ดสี่ใบใน drop นะครับ ซึ่ง trigger ถ้าเราจะเอากลับได้เราเอา trigger กลับได้แค่ สอง ใบเท่านั้นครับ ยกเว้น heal กับ over นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการ seek mate นั่นเองครับ ซึ่งแน่ว่าเจ้าไดไคเซอร์จะ seek mate กับไดยูชานั่นเองครับ แล้วก็มีกระบวนท่าเตะการนะครับที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ ก็คือต้องบายคอไคเซอร์ก่อนนั่นเองนะครับผมถึงจะทำให้ พี จี ไร้ผลได้นั่นเองนะครับ คุ้มค่าอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ Box Super Brave Detonation นะครับ บอกตามตรงเลยว่าบล็อกนี้คืออาถรรพ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับสำหรับอาถรรพ์แห่งความเกลือนั่นเองครับเกลือเกลือนั่นเองครับแต่อย่างน้อยครับไอเปิดเกลือเกลือของเราครับก็ยังได้สามัญด้วยนั่นเองครับก็คือสามัญที่มันอ่านนะครับสำหรับเจ้า Dark State นะครับก็คือเจ้ากุนกุนราม สองจุดศูนย์ นะครับก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นแล้วกันนะครับแต่ว่าอยากได้ใบอื่นมากกว่าครับเพราะว่าบล็อกนี้คือแบบโอ้โหผมเห็นแต่ละใบที่เปิดได้นี่คือแบบไม่ไหวจริงว่ะรอบนี้ <laughs> ซึ่งนะว่าคลิปเปิดบล็อกถลุงเกลือแบบโอ้โหโคตรเกลือแบบนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนั่นเองครับอย่างเพจไทย Bushiroad คลับนะครับที่อุตส่าห์ส่งบล็อก DZ-BT09 บล็อกนี้มาให้เราเปิดนั่นเองนะครับบอกตามตรงเลยว่าเออโคตรเกลือมากๆเลยครับรอบนี้ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจซื้อ single complete หรือเปิดบล็อกแวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นขำๆนะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบเปิดเกลือแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวไปทำการชำระล้างความเกลือก่อนนั่นเองครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย